จ๊ะเอ๋สวัสดีคุณผู้ชมที่รับชมช่องผ้าไหมสุรินทร์โดยไกด์แพทค่ะ คนสุรินทร์กดติดตามช่องกดไลค์กดแชร์ขอบคุณผู้ชมที่รับชมทางภาคเหนือ ภาคกลางภาคใต้ ภาคตะวันตกตะวันออก แล้วก็คนอีสานคนไทยในแดนแล้วก็คนไทยทั่วโลก ตอนนี้ 69,000 คนติดตามแล้วค่ะ มาช้อปปิ้งผ้าไหมถึงบ้านเลยส่งมากว่า 5 ปีแล้วเพราะฉะนั้นเบอร์นี้ save ไว้เลยค่ะ ผ้าไหมจะเป็น 3 ตะกอแต่ในผืนหนึ่งเป็น 2 ตะกอราคาพิเศษเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะคะ คลิปนี้กดไลค์กดแชร์แล้วก็ save ไว้เลยค่ะเบอร์นะคะกอไก่หนึ่งจะเป็นผ้าไหมทอ2ตะกอมีผืนเดียว2ตะกอคือหน้าหลังจะเหมือนกันนะคะ ผืนนี้ราคาพิเศษค่ะ อยู่ที่1,350นะ สีจะเป็นออกสีออกแบบนี้ค่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ เนี่ยตามนี้แหละ <laughs> นะคะ เป็นกอไก่หนึ่งนะสองตะกอก็คือหน้าหลังเหมือนกัน เพราะฉะนั้นจะให้ดูความสวยงามนะ นี่ นี่นะคะแล้วอยู่ในตัวคน จะสวยแบบไหนสำหรับกอไก่หนึ่งสองตะกอดูชัดๆนะ ดูชัดๆ สวยมากมีผืนเดียวนะต่อไป เป็นราคา3ตะกอก็คือเป็นราคาเดียวเท่ากันหมดคือ 1,950 ส่งฟรีในราคานี้ค่ะ ยังไม่อาบน้ำยา ก็เป็นกอไก่2นะคะ3ตะกอก็คือด้านนอกจะเข้ม ด้านในจะ <laughs> ด้านนอกจะเข้ม ด้านในจะจางก็คือเป็นกอไก่2นะ นี่ แน่นแบบนี้เลยนะแบบนี้เลยแบบนี้เลย แบบนี้เลยนะ ดู นี่เลยค่ะนี่ค่ะ สวยไหมดูใกล้ๆค่ะกอไก่2นี่ค่ะกอไก่2นะสวยไหมคะ ต่อไปกอไก่3ต่อไปกอไก่3กอไก่3ตึงๆแบบนี้กอไก่3นี่ค่ะสวยไหมคะดูชัดๆค่ะกอไก่3นี่ค่ะกอไก่3สนใจมาเลยค่ะ ต่อไปกอไก่4กอไก่4ต่อไปกอไก่4นะกอไก่4 ติ้ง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  ติ้ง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 กอไก่สี่ นี่ค่ะ กอไก่สี่ จ๊ะเอ๋สนใจทักมาค่ะ ต่อไปกอไก่ห้า กอไก่ห้า ไปกอไก่ห้า สวย กอไก่ห้า สีเม็ดมะอะสีเปลือกมังคุดกอไก่ห้า นี่ค่ะ กอไก่ห้า ดู สีเปลือกมังคุดค่ะกอไก่ห้า แบบนี้เดี๋ยวสีจริงจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวสีจริงจะประมาณนี้ กอไก่ห้าสีเปลือกมังคุดค่ะ สีประมาณนี้ค่ะกอไก่ห้า นะสวยไหม ต่อไปกอไก่หก กอไก่หก ไปกอไก่หก <laughs> กอไก่หก นี่ค่ะ กอไก่หก เห็นไหม <laughs> กอไก่หก นี่ค่ะ นี่กอไก่หก นี่ดูสีค่ะจะเป็นสีแบบนี้ค่ะสีเบจค่ะกอไก่หกนะ กอไก่หก สวยไหมคะ ต่อไปกอไก่เจ็ด กอไก่เจ็ด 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 นะกอไก่เจ็ด นี่เลยค่ะ สีบานเย็นกอไก่เจ็ด สนใจทักมานะจ๊ะกอไก่เจ็ดค่ะ ต่อไปกอไก่แปด ไปกอไก่แปด กอไก่แปดดึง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 กอไก่แปด ดึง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 กอไก่แปด นี่ค่ะ เป็นผักกาดรอบค่ะ กอไก่แปด สวยไหม สวยมากต่อไปกอไก่เก้า กอไก่เก้า กอไก่เก้า นี่ค่ะ กอไก่เก้า สีสวยมาก กอไก่เก้า สีค่ะ เชิงบนบายสีค่ะ เชิงบนเชิงล่างบายสีกอไก่9สวยไหม ต่อไปกอไก่10ติ้งแนวติ้งแนวติ้งแนวติ้งติ้งแนวกอไก่10สีเขียวเหนียวซับค่ะ สีเขียวเหนียวซับกอไก่10กอไก่10นี่ค่ะ สวยไหมกอไก่10สีเขียวเหนียวซับ สีเขียวแนวนี้ สีจริง สีจริงจะเท่านี้ สีจริงเดี๋ยวสีจริงประมาณนี้ นี่ค่ะสีจริงประมาณนี้ กอไก่10สีจริงประมาณนี้นะคะ ไปกอไก่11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 สวยไหมคะ กอไก่11นี่ จะเป็นสีอะไรไปดูใกล้ๆค่ะมันจะเป็นสีม่วงค่ะกอไก่11สีม่วงนะแต่กล้องมันจะเป็นชมพูใช่ไหมจริงๆมันคือ ม่วงค่ะอันนี้ค่ะม่วง ม่วงแบบไหน ม่วงแบบไหน มันเป็นม่วงกอไก่11ม่วงนะคะม่วงตัวนี้บอกนะม่วงนะ ม่วง ม่วงม่วงนะคะคุณผู้ชมไม่ใช่ชมพูม่วงกอไก่11ต่อไปกอไก่12กอไก่12ก็คือ งานขาวดำนะคะกอไก่12สีดำ กอไก่12กอไก่12นี่ค่ะ กอไก่12สีดำ กอไก่12สีดำ กอไก่12จ๊ะเอสวยไหมคะกอไก่12ต่อไปกอไก่13ไปกอไก่13นี่ค่ะ เต็งๆกอไก่13กอไก่13สวยไหมคะ กอไก่13สีเทาค่ะ กอไก่13นี่สนใจทักมาค่ะกอไก่13ต่อไปกอไก่14กอไก่14กอไก่14สีม่วงค่ะกอไก่14เป็นลายสาเกตค่ะ กอไก่14นี่ค่ะติ้งดิ้งติ้งดิ้งกอไก่14สีม่วง กอไก่14นะกอไก่14สวยไหมคะ ต่อไปกอไก่15 สีดำค่ะ ต่อไปกอไก่ 15 สีดำ นี่ค่ะกอไก่ 15กอไก่ 15สีดำนะคะ นี่ค่ะ ความสวยงามของการมัดหมี่กอไก่ 15ก็ดูแบบนี้นะ สีดำ สนใจทักมานะคะกอไก่ 15ต่อไปกอไก่ 16กอไก่ 16กอไก่ 16เป็นโฮ กอไก่ 16เป็นโฮมีเจย มีเจยที่สวยงามแบบนี้กอไก่ 16กอไก่ 16โฮค่ะ กอไก่ 16กอไก่ 16นี่ค่ะ ติ้ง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 กอไก่ 16นี่นะ นี่ค่ะ ต่อไปกอไก่ 17กอไก่ 17กอไก่ 17นะ นี่ค่ะกอไก่ 17กอไก่ 7สวยมาก เป็นลายประตูวัง กอไก่ 17ติ้ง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 กอไก่ 17ประตูวังสีเขียวสวยมาก กอไก่ 17นี่ ดูการมัดหมี่ กอไก่ 17จ๊ะเอ กอไก่ 17ต่อไปกอไก่ 18ศูนย์สุดท้าย มีหน้านางแต่ให้ราคาเท่ากันเพราะว่า ใครชมจบคลิปนี้จะได้ตัวที่มีหน้านาง ที่เป็นโฮ นะคะเป็นโฮสีแบบนี้ มัดหมี่สีออกครามเคมีเพราะฉะนั้นใครชมจบคลิปให้ราคาเท่ากันนะคะ นี่ค่ะ สวยไหมคะดูใกล้ๆดูใกล้ๆ ดูใกล้ๆ จบแล้วค่ะฉากสวยๆนี้จากเปิ้ลชาวเวดดิ้งร้านแต่งงานที่ราคาเบาๆแล้วก็สวยที่สุดในสุรินทร์นะคะเพราะว่าฉากนี้สวยจึงอยากให้ผู้ชมได้ชมฉากสวยๆค่ะสนใจทักโทร ID ไลน์เบอร์ข้างบนนี้มาได้เลยไอแพดรอคุณผู้ชมอยู่นะคะถ้าเกิดว่ามาไม่ได้ก็ยินดีส่งถึงบ้านแล้วก็มีการเก็บเงินปลายทางด้วยคลิปนี้ลาไปแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องกดไลค์กดแชร์แล้วก็รีบโทรมารีบดูคลิปรีบบอกว่ารับเบอร์กอไก่อะไรเก็บเงินปลายทางโอนเงินได้เลยคลิปนี้ขอบพระคุณที่สุดค่ะสวัสดีปีใหม่ไทยให้คุณทุกท่านสุขภาพแข็งแรงแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องกดไลค์กดแชร์กดดูบ่อยๆแล้ว AI จะดันคลิปเป็นผ้าไหมนะคะสวัสดีค่ะลาละกะลาลาเดอ ลาเดอละกะลาลาเดอ ไปละก็ไป ไปเด้อ อย่าลืมมาพ้อผ้าไหมคนเหนือ อย่าลืมมาแลผ้าไหมคนใต้ อย่าลืมมาเบิ่งผ้าไหมกับคนอีสาน อย่าลืมมาดูคนกรุงเทพ และมามือสปอตสำหรับคนสุรินทร์ អរគុណច្រើន ลาไปแล้ว Thank you so much for watching from many country. Thank you. Bye bye.